Flexible Literature ผมอยากลองไอ้นี่นะ Anima แล้วเล่นอันเนี้ยว่าไงทุกคน น่าสนไหมเออกลางเล่นคู่ Anima เนี่ยผมว่าอยู่ว่าผมอยากเล่นเอาไหม จัดไป จัดไปครับ แต่ Anima ไม่ออกสักตัวนะ ประเด็นเลย <laughs> ไม่มี Anima สักตัวไอ้เหี้ย What the fuck แพ้ก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะ Anima ไม่มาสักตัว ได้รีเดมว่ะ รีเดมแสงแม่งเลยนี่ รีเดมแสงไปก่อน save เลือดนิดหน่อย อร่อยนิดนึง รอคลิปเลยครับ ผมไม่เคยเล่นเลยเว้ย เดี๋ยวให้แชทบอกเอา แต่ผมเห็นเขาเล่นใส่ item แค่ชิ้นเดียวอะแล้วก็เล่น Anima ทุกตัว แค่นั้นแหละ แต่แม่งโคตรถึกไอ้เหี้ยรีเดมแสง รีเดมแสงครับ เลือดไม่ลดครับ ตัดฮิวไม่มีก็ค่อนข้างจะ เอาลงยากนิดนึง แต่เหมือนจะถ้าได้ cast น่าจะไหว แล้วได้ cast ไง ฟิดเดิลตายไปก่อน ไอ้เชี่ยชิวาน่าตัวเดียวแม่งตบ3ตัว ไอ้เชี่ยชิวาน่า damage 2,000กูจะหลุด อยากได้แบชชั่นอะ ให้ชิวาน่ามันถึกขึ้นแต่ว่าไม่มีเลยวะผมขายพวกนี้ท่านทำเงิน พลังมังกร <laughs> ไอ้รีเดมแสงไงมึงจะเปลี่ยนทำไมวะแม่งเป็นรีเดมดีๆก็ดีอยู่แล้ว เปลี่ยนเอฟเฟกต์ก็ได้แต่ทำไมต้องเปลี่ยนเป็นแบบไอ้รูปนี้ด้วยวะแม่งไม่ มันเป็น belt บวกสร้อยอะเป็น belt บวก tear แม่งเป็นสร้อยแบบนั้นมันก็ดีอยู่แล้วแม่งมาเป็นเกาะเฉยเลยไอ้ห่าเกม มึงเอา logic นี้มาจากไหนเนี่ย มันเป็นสร้อยก็ดีอยู่แล้วอะ belt อะกลมๆเออบวก tear ก็เป็นสร้อยแม่งออกมาเป็นเกาะเฉยซะ ไอที่มาเอาสุดตัวเดียวก็ไม่มาเออไม่โผล่สักตัว น้ำตาจะไหล ไม่มีสักตัวเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตัวหนึ่งผมกดโลแม่งเลยดีไหมเนี่ยแต่ผมอยากทำ30อ่ะแต่เรา win streak อยู่อ่ะใส่ Slayer ดีกว่า ใส่ Slayer ให้มอนโดเรามันเก่งขึ้นนิดหนึ่งดีกว่า How to use Dragon <laughs> พลังมังกร ว่าไม่ไหวบ้านนี้แน่เลยแม่งลาส2ดาว แต่เขาไม่มีตัดฮิวนะ แต่ damage เขาน่าจะพอที่จะปิดอยู่แล้วอ่ะ เออยังไงก็พอ แต่มังกรเราถึกสัตว์อะ <laughs> ไอ้เหี้ยฆ่าได้2ตัวปะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกว่ามังกรได้ cast อีกอะโอ้ไปตายก่อน รับ damage ไม่ไหวแล้ว เออ
They shall not ignore us so easily.
ไอ้ใช่ในวงแม่งก็ไม่มี Anima สักตัวว่ะ อย่างชอบไอ้แค่ผมยังชอบเลยศูนย์ Anima เวนเอามังกรไปอีกตัวแม่งเลย อันนี้เข้าไป อะไรเนี่ยเล่น Anima เหมือนกันเหรอ โอ้โพสเวลอัพ บูมบอทว่ะ เดวินิคอป ไอบอลแวนการ์ด เอาตังเลย <laughs> ผมอยากได้ตังค์ แมวมาเชื่อมโลทีหนึ่งดีกว่าป่าวะเปิด Anima แมวดีกว่า ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ได้ขายพวกตัวไม่ใช้ทิ้ง ทำ40เกมที่แล้วสบายเกิน <laughs> เทคคี่นี่เจอบ่อยมากมันเก่งครับ แต่เรารวยอยู่เรา40แล้วอะเงินอะ แมวผมว่า ใส่อะไรให้มันดีวะบูบัฟไหม หรือว่าไอ้นี่ดี ใส่ที่มันเพิ่มเวทให้ดีกว่าอาร์คแองดีกว่ามั้ง เราใส่เทมตัวละชิ้นน่ะโอ้ยแมวอะ
They should run now.
ก็ได้อยู่แหละแต่ผมอยากได้เซราฟีนไงประเด็นนะไม่งั้น ขึ้นเวลไปแล้วมันจะหาไม่เจอเอาอันนี้ใส่ติปโกเป็นไอเทมแสงไหมไม่ครับอ๋อคือไม่ใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน มีคน confirm ให้ละ ชิวนา2ดาวน่าจะแบก stage 3เราได้ น่าจะแบก stage 3เราได้แน่นอน พลังมังกร นี่มังกร damage 2,000 ไซเฟอร์2คนเลยจริงวะไอบอลคนหนึ่งได้มั้งผมเห็นน่ะ นี่ไง เชี่ยบอลไง ตัวต้น เรื่อง
City's future is riding on Anima Squad's shoulders.
ไอเชี่ยบอลนะครับตัวต้นเรื่อง โอเค เดี๋ยวฟีนมาแล้ว Anima ครบ3ตัวสักทีขอล็อตอันหนึ่งไหมโอ้สวยเลย โอ้ item เยอะสวย โหแล้วมาไง แล้วมาไง ป่าเป็นเรื่อง อันนี้ หักแองไป อันนี้เดี๋ยวรอเป็น IE เนาะอันนี้รอเป็น IE ให้ไซย่ารอเปิด5 Anima เดี๋ยวให้มันหมุนไปก่อน หรือไม่เป็น จอกเกาะดีป่าวะไม่น่าคุ้มว่ะ จะโค3ดาวโชโคตีไกลปะน่ะ ไซเฟอร์2คนจริงด้วย แบชชั่นเล่นคู่กับอะไรดีครับมอร์กาน่าครับ ได้ตามมาเล่นมอร์กาน่าโหดเลย โอ้โหเชี่ยไม่มี augment item เลยวะ น้ำตาจะไหล เอานี้ก็ได้บอร์ดเรามีดูดเลือด โลสัก2ทีไปเผื่อเจอเวน
The city's future is riding on Anima Squad's shoulders.
เราเจอจริงไง ป่าเป็นเรื่อง 4ตัวแพ้ โอเคสวัสดีครับพี่ลงกี่โมงครับวันนี้ยาวๆครับสวัสดีครับคุณต้นกล้า ยาวๆเลย ลงตอนง่วงอ่ะ <laughs> น่าจะตี 3หรือว่าตี 3ตี 4น่าจะง่วง แล้วผมเจอไซเฟอร์ไม่หยุด เลือดเหลือกัน53เท่ากันเป๊ะ อันนี้เตรียมกันมาหรือเปล่าเดดเบดวะ ก็เดดเบดแสงไปเลยแล้วกัน <laughs> ก็เดดเบดแสงไปเลยแล้วกันครับเฮ้ย reroll วะ level up แต่ทำไมไซล่า3ดาวน่ะ อันนี้จัดฉากหรือเปล่า ว่าจะจัดฉากกับเกมแล้วมั้งเนี่ย เอาหน่อยเว้ยอาร์คแองแสงเดดเบดแสง เอาหน่อยเอาหน่อย เออเอาหน่อย เอาหน่อย เอาดิเอาดิ พลังของแสงครับอันนี้ win streak ชัวร์ๆผมเอา ไม่บอกแล้วกันเอาอะไรอะ เฮ้ยอันนี้เหมือนจะมีไซเฟอร์หนึ่งคนที่ต้องไปแล้วเนี่ยออย2ก็ได้ ออย2ดาว โอ้โห
Oh yeah, come on.
ไอ้เหี้ยกูเล่นเก่งจังวะ Holy shit sir เวล6 I can do it จัดฉาก 100% ครับ แต่ซาย่าผมมันจะ cast ช้านิดหนึ่งนะเนี่ย แต่เชื่อผมไม่อยากสแลมไอ้นี่เลยวะแต่ทำเถอะเรามีแยกของอยู่ ไม่ได้ซีเรียส <laughs> บอร์ดเราโหดแน่นอนอะของแสง4ชิ้นน่ะเอ้ย มาดิ ซาย่าก็มี ใส่ลาดกับไอ ชิวหน้าผมแบบยืนทั้งวัน ยืนได้เรื่อยๆครับ นี่ไง
See their end.
จัดฉากจริงเกมมันเสิร์ฟคอนเทนต์ให้แล้วดิคลิปมาแล้ว <laughs> กำลังรอคอนเทนต์อยู่เลยอ้อยนี่ skill มัน ฮิวพลังชีวิตสร้างความเสียหายเวทเดี๋ยวก็มาศัตรูที่อยู่ในช่องรวมถึง ใส่แทน ไซลาดดีกว่าเนาะใส่อ้อยดีกว่าอ้อยเก่งกว่าอ้อยมันได้ พลังเวทอะไซลาด skill มัน เจ้ากระดอย ขี้เกียจมันอะตัวเดียวตัวบาทเดียวไม่เอาแบบคนติดไฟมาให้ตบหน่อยวะ สายา หมับเขาให้แรงไว้วะสายา damage เท่าไหร่ 2,000 แรงอยู่แต่ฟอนไลน์เราหายไปแล้วเซนน่าแรงจัด สติกูแตก คิดกูโดนเซน่าตีไกล แม่งเอ้ยไอบอลจะล่วงแล้วนะมึงต้อง cast แล้วหรือเปล่า ต้อง cast แล้วหรือเปล่า เฮ้ยมันไม่ cast มันไปต่อว่ะ ไม่รู้ว่ามัน cast วะอ๋อมันยังไม่ cast นี่ที่นี่เขาใส่สุดแต่บอร์ดนี้ cast เรียบร้อยแล้วได้ลาพิดไฟมาด้วยเหมือนจะไปเล่นเคเฮ้ยคนติดไฟโดนตบ2คนเลยวะ ปะเป็นเรื่อง มึงจะ drop adaptive มาให้กูอะไรเยอะแยะวะเนี่ยฮัลโหล พอ go hard or go home เวทเยอะปะวะไม่รู้ใส่ไปตัวละอันแล้วกัน ทุบเทียทิ้งอันหนึ่ง รีเดมอีกแล้ว ใส่ไปก่อน มา ของแสง5ชิ้น ของแสง5ชิ้น ผมรู้สึกว่าเวทเยอะอยู่ ดีคอแสงน่าจะ ช่วยผมได้ นี่โดน Anima ระเบิด
Cute again.
โดน Anima ระเบิดใส่ไปดิซาย่าผมเกือบตายไอบอลน่าจะ going 8ว่ะ ไอบอลน่าจะ go home อันเนี้ย <laughs> ผมว่าทุกคนชอบอันนี้วะเชื่อผมปะ ผมว่ายังไงก็ชอบอันนี้กันแน่นอนโอ้โหเฮียกูเล่นเก่งแล้ววะ
Come on.
What the fuck ป่าป่าเป็นเรื่องป่าป่าเป็นเรื่อง ไม่โลแล้วเวล8เจอกันเวล9ฟาชิวอ่ะเงินฟรี แต่ว่าก็ได้แหละจริงๆมันมีอันอื่นน่าจะคุ้มกว่าแต่ว่านี้ก็ได้อยู่เจอกันเวล9เกมเอาไม่ขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้ มีเทคนิคการเล่น สวน tempo เกมไหมครับเจอแต่คอกเมาเล่นยังไงก็แตก ส่วน tempo เกมหมายถึงยังไงนะครับส่วน tempo นี่หมายถึงยังไงนะ64 บาท มันมี roll ฟรีอ่ะผมว่า roll ฟรีคุ้มฝ่าเว้ย roll ฟรีน่าจะ value กว่า แต่นี้ก็ได้อยู่ไม่แย่ โดนเซตเชี่ยบอลปะเนี่ย เฮ้ยโดนไอบอลว่ะ โดนไอบอลมันเอาปะเนี่ย แต่ไอบอลมันไม่ cast อ่ะ เอาไอบอลล่วงปะนี่ เรียบร้อย roll ฟรีได้80 บาทใช่ครับ roll ฟรีมันคุ้มป่ะ นี่นาย greedy อ่ะไอ้เหี้ย greedy ก็โดนไป greedy นัก ไปผมไปเวล9ดีกว่า โลครับ โอ้โห หวานเลย เปลี่ยน2
Should fear me. I hear the
สายา
cry out.
โอ้โห กูไม่ใช้แม่เหล็กแล้วเปลือง วันนี้ดีกว่า แต่ผมหา
Fast, die young.
ออโรร่าไม่เจอ Go home ไอบอลนะ go home ไปละ Going 8 คอนเทนต์5 บาท3 ดาว มีภาพปะวะ มีภาพไหมเนี่ย ไม่แน่ไม่แน่ สเปดวะอ๋อไปละไม่ใช่สเปดเหลือยันคนที่3เลยเหรอ เหลือจะเชื่อ เสียดายเคว่าไม่ได้เค แมวต้องออก แมวต้องเป็นลีโอน่าไอ้เหี้ยนี่ต้องเป็นเค เออไอ ชิวาน่าเนี่ย มาแล้ว
I must not fall.
มาแล้ว มาแล้ว เวทเยอะไหมที่เหลือผมรู้สึกว่าเวทเยอะนะ
The quiet before battle.
เออ บ้านบนๆนี่คือเวทหมดเลย เอามานี่ เหลือเค เปลี่ยนชิวาน่าเป็นเค เอ้ยผมลืมแซก ผมลืมโคโบโกะเลย รอก่อนรอก่อนลืม เอาโคโบโกะมาให้ออโรร่าสลับ
Knowledge is power. Try reading.
ไม่ห้อย marksman ให้ซาย่า ก็ควรอยู่ แต่ว่าบอร์ดมัน cap เท่านี้อ่ะ ไอ้เชี่ยนั่นมันเป็นเคเว้ย ไม่จำเป็นหรอก skill มันมาจาก Anima มากกว่า damage ไม่ได้แบบมาจากซาย่าขนาดนั้น แมว2 ดาว แมว2 ดาวแทนเวนดีกว่าเนี่ย น่าจะเก่งกว่า ตามหาสวิตช์เฟสพี่ใครขโมยไป ไม่รู้ครับผมเวล9อันนี้ผมไม่รู้เลย <laughs> เชื่อแม่งเก่งอยู่เนี่ยทำเป็นเล่น เก่งนะเนี่ย บอท เคมาแล้ววะ เวล9แล้วด้วยเขามาจบได้วะ เขาเล่นไซเฟอร์มาแซก ลงจินไปอะคุ้มเลยแต่ว่า ลงไปก่อนก็ได้ ลงจินไปมันได้2 trade แต่ผมไม่มีสล็อตลงเคดิ เก่งทุกตัวใช่ ถ้าลงตัวนี้ผมจะไม่มีสล็อตลงเคอะ
You're in my realm now.
เวล10เลยไหมลาบาดอนเหรอ ลาบาดอนแมวดีกว่า ลาบาดอนนี่ดีกว่า ของเหลือชิ้นหนึ่งว่ะ component เวล10ดีกว่าวะเออว่ะผมขาดตัดฮิวนี่ว่ะ ต้องไปหาในวงแล้วผมลืมตัดฮิวแล้วนั่นแหละอย่างที่ผมบอกเลยถ้าเกิดผมลืมแม่งต้นเกมก็คือผมจะลืมยาวเลยตัดฮิวเนี่ย ลืมตั้งแต่ต้นเกมก็คือลืม แบบลืมไปเลยอะ เจ้าเกาะผมก็ไม่มีตานี้ กิน2ดาว ผมว่าน่าจะเวล10ไม่ได้ผมต้องโลผมเจอบ้านเคผมสู้ไม่ได้แน่
Live fast, die.
เลียวหน้าผมยังไม่2ดาวเลย
Ah, yeah, come on.
เลียวหน้าไปไหนวะ What the fuck มึงจะไม่ฮิตอะไรเลยเหรอวะไอ้เหี้ยเกินไปเปล่า ฮิตโกโบโกะ2ดาว อีเวนเอ้ยเอาโคโบโกะลงไปทีโอเคไปแล้ว โคโบโกะผมลงไปแล้วแต่ตัวอื่นจะตายหมดแล้วโคโบโกะกูหายไปแล้ว เชียสู้บ้านเคไม่ไหว เพิ่งรู้ว่าโกลเด้นร้านค้ามันเรียง ราคาตัวไม่เรียงนะ หรือว่าเรียงวะเออเรียงนี่หว่า เออว่ะ เออไอ้ผมก็เพิ่งรู้ไอ้เหี้ย ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน เออว่ะ
This is field research.
เออไอ้เหี้ยไม่ได้สังเกตเลย ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้จริงอะเนี่ย เพราะว่าปกติเล่น TFT มันไม่ได้เรียงอะ ขายสายย่า เผื่อมันสามไปดิ ผมก็ไม่ได้สังเกต เรียงที่ได้ กูเจอเคตีไก่แพ้2คนเลยแล้ววะเนี่ย โอ้กูจะหลุด เป็นตั้งแต่เกมเปิดแล้วไหมไม่รู้อ่ะ ตั้งแต่เกมเปิดเหรอไอ้เชี่ยผมเพิ่งรู้วะเนี่ย ปกติผมไม่ได้สังเกตเลย เพราะว่ามันชินมากับ TFT อ่ะผมมีตัดทีแล้ว เอ้ยจริงๆเลดบัฟดีกว่าแต่ไม่ทันละ บ้านเคโหดจัดแล้วมีเค2คนน่ะไอ้เหี้ย เค2คนน่ะ ตัวอะไรมันจะใส่ตัดฮิวคุ้มวะมีไอเนี่ยใส่คุ้มอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยมาช้าไป เออไอ้เหี้ยเพิ่งรู้แหละผมก็เพิ่งสังเกต <laughs> เล่นมาแม่งจะครึ่งปีแล้วเพิ่งรู้ไม่ครึ่งดิไม่จะดิเล่นมาครึ่งปีกว่าแล้วเพิ่งรู้ โอ้ ไอ้บ้านเขา last stand เหรอ เออบ้านเขา last stand เหรอ 1 HP miracle อ้าวหายไปนานพี่บอลยังไม่ขึ้นมา
Stand and fight.
ไอ้บอลพวกแซวมึงอะเพื่อนมึงจองที่8ไม่หยุดเลยอะผมหาเคไม่เจออะเป็นนานแล้วเออผมเพิ่งรู้เนี่ยเพราะใน TFT มันไม่เป็นอะแล้วผมไม่ได้สังเกตเลยตั้งแต่เล่นมาเชื่อผมปะ <laughs> ไม่ได้สังเกตเลยไม่เคยสังเกตเลยบ้านเคโหดจัด GG ครับผมไม่รู้ว่าผมจะไหวไหมบ้านเคสองคนด้วยนะ แล้วมีเคตีไกลคนหนึ่งด้วย เราไหวบ้านนี้ไหม เชื่อไม่ไหวเควะ เฮ้ยเคตาย เคตายอยู่ เฮ้ยไหวบ้านนี้ไหว สวยคุณบอล contest ผมมาผมเลยต้อง cast ไว <laughs> เชียบอลไป contest เขาไหมวะเพื่อนเหลือหน้า3มันน่าจะยากอะดิเขาเวล9กันหมดแล้วอะเดี๋ยวเขาก็โลตัดผม แต่บ้านนี้เซรีจะ3เนี่ย ต้องโลละ เออลูกนี้ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าผมจะได้สังเกตแบบทางขวาไว้ปกติผมไม่ได้สังเกตเลยเว้ยไอ้บ้าจัด บ้าจัด บ้าแบบบ้าจริงๆอะ ไม่มีจอกเกาะ บัมเบอร์เวสแสงดีวะไอ้บ้านที่เหลือมันกายภาพเยอะ บัมเบอร์เวสแสงดี เวล10เลยเหรอ เกินหน้าเกินตาไปแล้ว เฮ้ยสายาผมจะแตกเฮ้ยสู้ไม่ได้เฉยบ้านนี้แรงจัด เอาแต่ว่ามีโคโบโกะอยู่แต่ไม่น่ารอดเฮ้ยมีออร่าอยู่เอาออร่าเอาให้ ขออย่าได้แคส นี่ไง ออร่าเอาให้ ล่วงไปอีกหนึ่งครับเคตีไกล โล เคมาแล้วแต่ว่า ผมกลัวบ้านเดียวนี่แหละตอนนี้ ต้องเอาแทนจินจริงเหรอวะ หายไป2เทรดเลยนะ ไดนาโมไม่มีไอตัวของ ออโรราเราก็จะแคสช้าลงอะ มันควรจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอวะ โบเวแสงเป็นไงยืนได้ไหม มันจะยังไม่ไหวอยู่ดีหรือเปล่า อ้าวแต่เคล่วงไปแล้วเคล่วงไปแล้วเหลือเซริตัวเดียว โอ้โหเชี่ยเหลือตัวเดียว เชี่ยนิดเดียว ไดนาโมมานาทั้งทีมอ่ะผมว่าไม่น่าคุ้มว่ะ เคนี่น่าจะปล่อย ไปตามเวรตามกรรม แต่เคเขา ส่องไปแล้วนี่หว่า ปล่อยไป คืนสู่ธรรมชาติเวโก้มันได้เทคคี่ หรือว่าแทนเวโก้ดีวะ แต่สู้บ้านนี้ไม่ได้เหรอ โหดจังวะ เอ้ยสู้ไม่ได้เฉยเอ้าบ้านนี้ก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน ซะงั้นแหละ จะขายเวโก้ ผมก็คิดอยู่เวโก้มันไม่ น่าขายอะ ว่ามันได้เทคคี่ มันได้เจาะเวทอะ
Ah, yeah, come on.
ไม่คิด ไม่มีคนรู้ตัวว่ะ <laughs> มีคนรู้ตัว แล้วก็ตัดไป2ตัว เซรี6ตัวรอตายก็ได้ เจอเคแล้ว ดูประวัติการแข่งของตัวเองเมื่อ50เกมเล่นไซเฟอร์ไป49เกมจริงปะจริงจังแล้วเนี่ย ต้องใส่ของให้เต็มให้ตัวแบก ผมทำของมาแบบกระจายเลยอะดิ มันแยกไม่ได้แล้วอะมันเป็นของแบบกระจายหมดเลยอะ ไอ้เคมันไล่ฟันหมดเลยจะหลุด เรียบร้อยโอเคไปแล้ว เรามีโอกาสฮิซายาอยู่
Ah, yeah, come on.
โอ้ย เลือดเหลือ19อ่ะมีภาพป่ะวะ เวล10เลยอ๋ออย่าขายเวโก้เพราะนี่นี่เองเพิ่งเห็น โอเค เชดมาดัมมี่ผมก็มีของแสง เคฮิตเท่ากับนรกแต่ว่าสู้บ้านเวล10ไม่ไหวเด็ แปะเทคคี้มั้งเนี่ย แบบบ้าจัดอะ damage โคตรแรงฮะผมโดนเต็มบอร์ดไปเนี่ย ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยอย่าเพิ่งตาย ฆ่าก่อนตายปะวะ
That's how Anima
เฮ้ยไม่ตาย
done.
ไม่ตายครับรอดอยู่รอดอยู่ รอดอยู่ไอ้เหี้ยยังไม่ออกมาวะเขาร้องละ เฮ้ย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  อันนี้ก็มีเหมือนกันวะแต่ถ้าเขาฮิตผมก็จบอะไอ้เหี้ยผมก็สู้ไม่ได้เลย แรงกว่า วัดกันไปเลย ผมสู้ไม่ได้ ก็แปดแท็กขี้เวล10รวยจัด มาไหม มาไหม เรียบร้อยผมแตก เรียบร้อยผมแตกอ่ะโหลได้อีกทีหนึ่งอ่ะทีสุดท้ายเลย ได้ทีเดียวจริงๆ เรียบร้อย เรียบร้อยผมแตก เจาะเกาะแล้วกัน ใส่ไข่ได้วะเนี่ย ที่มีตัวใส่กูจะหลุด ไม่มีตัวใส่ ใส่มึงก็ได้เฮ้ย เฮ้ยเขาก็ยังไม่ฮิต แต่ไม่น่าไหวอยู่ดีอะแปดเทคขี้โคตรแรง มาได้ขนาดนี้ก็บุญแล้วเนี่ย Anima เรา แต่ก็ได้อยู่นะไม่แย่ อักเมนนี้ผมว่าใช้พวกของช็อต มันก็เลือกไม่ได้แหละครับไอเทมอะ มีอะไรเราก็ต้องเล่นไปนะตัวเดียวเขาก็แหว่งเหมือนกัน <laughs> เขาก็แหว่งเหมือนกันใครที่อยากจะเติมเกมผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้มั่นใจได้เลยเพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่นๆแน่นอนใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับเติมด้วยตัวเองก็ง่ายหรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกันเติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน